สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับมุกกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่วงกฟผ.ขอบอกเพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟผ.ขอบอกมีคำตอบค่ะท่านผู้ชมคะปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะก็ยังไม่เคยที่จะหยุดสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะวันนี้ค่ะมุกมาอยู่ที่งานวันสานสายใจกฟผ.สู่สังคมงานนี้นะคะเขาแสดงกิจกรรมดีๆที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะและกิจกรรมดีๆที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้วยจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ส่งเสริมสนับสนุนโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เติบโตไปพร้อมๆกับการดำเนินธุรกิจค่ะเช่นโครงการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมโครงการฟื้นฟูผู้ประสบภัยจากใจกฟผ.โครงการสร้างฝายสายน้ำสู่ชุมชนโครงการปะการังเทียมสู่บ้านปลาและเพื่อเป็นการตอกย้ำในความใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณณรงค์ศักดิ์ กมเลศผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เป็นประธานเปิดงานวันสานสายใจกฟผ.สู่สังคมหรือ ซี เอส อาร์ Day ค่ะเพื่อเผยแพร่กิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นนะคะการปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงจัดกิจกรรมเพื่อมอบรางวัลสุดยอดนักประหยัดตัวน้อยตามโครงการบันทึกนักประหยัดตัวน้อยเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้เรื่องไฟฟ้าซึ่งถือเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะเพื่อให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและสามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับคนในครอบครัวต่อไปได้ด้วยค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า ดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ได้รับรางวัล ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะการที่ผมมีความตั้งใจ แล้วก็ประหยัดพลังงาน ผมก็อยากจะฝากว่าให้ช่วยกันประหยัดพลังงานให้มากๆ จะได้มีไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืนยาวนาน แล้วก็ช่วยโลกของเราลดโลกร้อนด้วยครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีพิธีมอบรางวัลกฟผ.อบต.ร่วมใจลดไฟดับเพื่อให้ผู้ที่อยู่ในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าและสายส่งซึ่งเป็นทรัพย์สินของประเทศชาติเพื่อลดปัญหาไฟฟ้าขัดข้องไฟฟ้าดับซึ่งจากความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างนี้นะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะสามารถลดไฟฟ้าดับทั่วประเทศได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
ก็ภูมิใจนะครับที่ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยการไฟฟ้านะครับทำให้ตำบลนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไฟรู้สึกว่าจะจะดับบ่อยมากนะครับก็เมื่อเข้าโครงการนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีครับแล้วก็การไฟฟ้าก็บริการได้ดีและส่วนหนึ่งก็ระหว่างการไฟฟ้ากับชาวบ้านก็เข้าถึงกันดีนะครับก็รณรงค์นะครับว่าให้พยายามให้ประหยัดไฟให้มากนะครับเพราะว่าถ้าไม่ประหยัดเนี่ยรัฐก็ต้องหาไฟเอามาเพิ่มนะฮะเป็นการสูญเสียโดยที่ว่าเราเสียสตังค์โดยโดยโดยใช่เหตุนะครับแล้วรัฐก็เสียด้วยนะครับอบต.ดอนยอนะครับตอนนี้มั่นใจว่าไฟไม่ดับแล้วครับ
ท่านผู้ชมคะนอกจากนี้แล้วนะคะ งานวันสานสายใจกฟผ.สู่สังคมค่ะ หรือ ซี เอส อาร์ Day ก็คงจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เพราะนอกจากสังคมและสิ่งแวดล้อมจะได้รับประโยชน์จากโครงการดีๆแบบนี้แล้วนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยังได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าในเขตในพื้นที่ค่ะ หันมาใช้ไฟฟ้ากันอย่างประหยัดและปลอดภัยอีกด้วยค่ะ อีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า สามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Call Center หรือจะร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะคะ โดยส่งไปรษณียบัตรคำถามของท่านมาได้ที่ตู้ปนห้าสิบห้าปนฝงามวงวานนนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ รายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะ กฟผ.ขอบอกจะพาท่านผู้ชมไปไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟผ.ขอบอกมีคำตอบวันนี้มุกขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ